การแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ปีที่ สิบ เดินทางมาถึงรอบ International Championship จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาที่ LakeViewResort&Golf Club จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งคัดน้องๆเยาวชนจากการแข่งขันแบบสะสมคะแนน สี่ ภาค ภาคละ สอง สนาม รวม แปด สนาม ได้น้องๆเยาวชนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คนจากทั่วประเทศไทย เข้าดวลวงสวิงกับนักกอล์ฟเยาวชนต่างชาติที่ผ่านการคัดเลือกมาจากต่างประเทศจำนวน สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ที่จะได้เข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ โดยบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผู้จัดการแข่งขัน โดยในรอบ International Championship ชิงทุนการศึกษากว่า สามแสน บาท พร้อมสิทธิ์บินลัดฟ้าแข่งขัน International Match ในต่างประเทศอีกด้วยโดยการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ เต็มไปด้วยความดุเดือดเข้มข้น เริ่มกันที่ Junior Boy อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี ทำการแข่งขันกันทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ หลุม โดยหลังจากผ่าน สามสิบหก หลุมจะทำการตัดตัวไปเล่นรอบสุดท้าย หลังจบ สาม วัน แชมป์เป็นของ ปรมะ ชัยจารุวนิช สกอร์รวม สาม วัน หนึ่ง โอเวอร์พาร์ สมราคาเต็งแชมป์
ก็รู้สึกเหนื่อยล้าครับ แล้วก็มีข้อปรับปรุงที่ของวันแรกก็มาปรับปรุงวันที่สองวันที่สามครับ ซึ่งทำให้สกอร์แบบอาจจะไม่ดีขึ้นแต่ว่าอาจจะแบบเล่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากขอบคุณแม่อย่างยิ่งเลยครับ ที่เสียสละเวลาส่วนตัวของแม่ไปพาผมซ้อมครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อครับที่ส่งเงินให้แม่พาผมซ้อมครับ แล้วก็ต้องขอบคุณโปรก้องครับที่สอนเทคนิคใหม่ๆให้ผมได้เรียนรู้ แล้วก็ได้มีวันนี้ครับ ก็ดีใจเพราะว่าแม่ดีใจครับ แล้วก็พ่อก็ดีใจครับ
รุ่น Junior Girl อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี สมราคาเต็งแชมป์เช่นกัน เมื่อพัฒนมน สุทธิรักพงศ์ สกอร์รวม สาม วัน เก้า อันเดอร์พาร์ คว้าแชมป์ไปแบบสบาย
วันนี้เล่นออกมาได้ตามแผนทุกอย่างค่ะ แล้วก็ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ค่ะ อยากขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็โค้ชค่ะ ที่คอยฝึกสอนให้ถึงจุดนี้ได้ค่ะ ทำให้ตี under ทุกวันแบบนี้หลาย ๆ แมตช์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่อีกครั้งที่คอยสนับสนุน คอยแบบใช้ค่าใช้จ่ายแบบมาก ๆ อะค่ะ ก็เลยอยากจะตอบแทนเขาค่ะ
ต่อกันที่ Super Junior Boy อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี รุ่นนี้ดวลกันสนุกต้องลุ้นกันจนหลุมสุดท้าย ระหว่างสุพนัชชัย อมรอนันตพัฒน์ กับจิรพัฒน์ ทุยบึงฉิม โดยหลังจบรอบสามของการแข่งขัน สุพนัชชัยและจิรพัฒน์มีสกอร์รวม สาม วันเท่ากันที่ สี่ อันเดอร์พาร์ โดยในรอบสุดท้ายทั้งสองผลัดกันทำคะแนนขึ้นนำ โดยหลังจบหลุม สิบหก พาร์ สี่ จิรพัฒน์ขึ้นนำอยู่ที่คะแนนรวม สี่ อันเดอร์พาร์ ส่วนสุพนัทชัยตามหลังอยู่หนึ่งสโตรก เมื่อเข้าสู่หลุม สิบเจ็ด พาร์สาม จิรพัฒน์พลาดออกโบกี้ ส่วนสุพนัทชัยสามารถทำเบอร์ดี้ได้ ทำให้สกอร์ขยับขึ้นมานำอยู่หนึ่งสโตรก ต้องมาลุ้นกันต่อที่หลุมสุดท้ายของการแข่งขัน ก่อนที่สุพนัทชัยจะเซฟพาร์ได้ พร้อมคว้าแชมป์ในรุ่นไปครองได้สำเร็จ ส่วนจิรพัฒน์เซฟพาร์พลาดออกโบกี้ในหลุมสุดท้าย รับรองแชมป์ไป
จากที่ผิดพลาดผมเอากลับไปทบทวน แล้วก็มาเล่นพรุ่งนี้ทำให้มันดีขึ้นครับ ก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนผมในครอบครัวผมก็ขอขอบคุณพ่อที่คอยมา support ให้กำลังใจ แล้วก็แม่ที่คอยเชียร์อยู่บ้านโทรมาหาทุกวันครับ
ต่อกันที่ Super Junior Girl อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี แชมป์ตกเป็นของสัสิสรจงศรีอดิศรที่รักษาฟอร์มการเล่นทั้ง สี่ วันได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะวันสุดท้ายระเบิดฟอร์มเก่งหวดเข้ามา สาม อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม สี่ วัน หนึ่ง อันเดอร์พาร์ คว้าแชมป์ไปครอง
ก็อยากขอบคุณเพื่อนร่วมก๊วนค่ะที่เป็นมิตรที่ดีค่ะไม่สร้างความวุ่นวายในก๊วนค่ะ อยากขอบคุณพ่อแม่พี่ค่ะที่คอย support อยู่ข้างสนามตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณโปรก้องโปรเขียวค่ะที่คอยเช็คสวิงให้ ขอบคุณโปรแจ็คค่ะที่คอยดูเรื่อง putt ให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ปักที่คอยดูเรื่องร่างกายให้ค่ะ ขอบคุณ Knowledge International School ค่ะที่คอยสนับสนุนเรื่องการเรียนค่ะ
ส่วนรุ่น Special Class Boy อายุระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปี แชมป์เป็นของพรหมพจน์ทรงกลด สมราคาตัวเต็ง สี่ วันทำ สาม อันเดอร์พาร์ คว้าแชมป์ไปแบบสบาย
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกาย เพราะว่าตีสี่วันก็ท้าทายกับร่างกายตัวเองอยู่ครับ เพราะว่าแมตช์เยาวชนก็ไม่ค่อยมีมาก ก็จะเจอในแมตช์โปรที่จะเจอในอนาคตครับ ก็ยังดีที่ได้เตรียมพร้อมก่อนครับ ก็คงต้องพัฒนาเรื่องร่างกายครับ ให้มีความคล้ายๆอดทนครับ จะได้ยืนระยะได้แบบฟอร์มไม่ตก อยากขอบคุณโปรครับ แล้วก็ครอบครัว แล้วก็ขอขอบคุณช้างครับที่จัดแมตช์ดีๆแบบนี้ครับ ก็เล่นมาตั้งแต่เด็กก็ยังดีเหมือนเดิมครับครับ
ด้านฝ่ายหญิง Special Class Girl อายุระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปี แชมป์เป็นของนิรนุช ประจันพานิช สี่ วันทำ ห้า อันเดอร์พาร์
ก็ได้ประสบการณ์การอดทนกับสภาพอากาศ สมาธิ แล้วก็มีเพื่อนๆ ก็ส่งผลให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ในครั้งนี้ แล้วก็นำไปปรับปรุง แล้วก็เป็นข้อคิดต่อไปค่ะ ขอบคุณตัวเองที่อดทนในแต่ละช็อตค่ะ แล้วก็ตั้งใจเล่น แล้วก็สนุกไปกับการเล่นค่ะ
นอกจากนี้น้องๆในรุ่น Super Junior และรุ่น Special Class ที่อยู่ใน Top Ranking ทั้งชายและหญิง จะได้รับรางวัลสุดพิเศษในการเข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะกอล์ฟในหลักสูตรของโครงการ Chang Thailand Junior Golf Clinic ทำการฝึกสอนโดยโค้ชชั้นแนวหน้าของประเทศไทย ที่จะนำความรู้และประสบการณ์จากเวทีระดับโลก มาอบรมให้กับนักกอล์ฟเยาวชนไทย และจะทำการคัดเลือกเยาวชนฝีมือดี ยี่สิบหก คนสุดท้าย ที่จะได้เข้าอบรมกับโปรเชน พี กิเลสพี ใน Chang Thailand Junior Golf Final Camp โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ ได้สิทธิ์นะครับในการที่จะได้เข้าไป เรียนรู้ในเรื่องของ Chang Thailand Junior Golf Clinic ใน สาม เดือนสุดท้ายนี้นะครับในตุลาถึงธันวาคม สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับไม่ว่าน้องเยาวชนท่านใดที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็อย่าได้ ยกเลิกหรือว่าอย่าได้ท้อใจนะครับให้เก็บความทรงจำของบรรยากาศในการแข่งขันนะครับซึ่งมันจะครบถ้วนในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็กลับเข้ามาแข่งขันอยู่ในรายการแบบนี้นะครับซึ่งจะมาเจอในสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพแล้วก็จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถพัฒนาไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตต่อไปครับ
และนี่คงเป็นเสียงสุดท้ายสำหรับการแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ในปีนี้ แม้การแข่งขันจะจบลงไปแล้ว แต่ผลของความสำเร็จก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะสำเร็จตลอดไป หรือความผิดหวังก็ไม่ใช่เครื่องหมายตีตราว่าเราจะไม่สำเร็จ แต่มันเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่จะบอกให้เรารู้ว่า ในอนาคตของการเล่นกอล์ฟ ไม่ว่าจะฐานะสมัครเล่น หรือเติบโตไปเป็นมืออาชีพแข่งขันในทัวร์ คุณก็ต้องพบเจอทั้งสองแบบ แต่จงใช้บทเรียนในห้องแห่งการเรียนรู้แห่งนี้ที่ได้ประสบพบเจอ ทั้งดีใจ เสียใจ ผิดหวัง ให้มันเป็นประสบการณ์ที่แสนจะล้ำค่าต่อไปให้เส้นทางสายนี้ และเป็นบทเรียนชีวิตให้เราก้าวต่อไป แล้วพบกันใหม่ นักกอล์ฟเยาวชน